กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมพลเอกยอดยุทธบุญญาธิการสมาชิกวุฒิสภา ขออนุญาตหารือเกี่ยวกับปัญหาการจราจรในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ท่านประธานครับปัญหาการจราจรในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนั้นจะเห็นว่า เป็นปัญหาที่มีมานานแล้วก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าปริมาณรถนั้นมากกว่าถนนนะครับประการแรกประการที่สองก็คือการบังคับใช้กฎหมาย ปัญหาเหล่านี้มีทางที่จะแก้ได้ทางหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้เทคโนโลยีมาแก้ไขนะครับ จะเห็นว่าในกรุงเทพมหานครนั้นมีทางแยกอยู่ทั้งสิ้น เจ็ดร้อยสี่สิบหก ทางแยกซึ่งเป็นความรับผิดชอบของกรุงเทพมหานคร ใน เจ็ดร้อยสี่สิบหก ทางแยกนั้นมีการติดตั้งสัญญาณไฟจราจรอยู่ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ทางแยก ซึ่งการติดตั้งสัญญาณไฟจราจรนั้นจะต้องใช้ เจ้าที่ตำรวจในการควบคุมสัญญาณไฟ ในจำนวนนี้มีอยู่ เจ็ดสิบเอ็ด ทางแยกที่ใช้การควบคุมสัญญาณไฟแบบ Adaptive คือการติดเซ็นเซอร์ที่พื้นผิวถนนแล้วก็นับจำนวนรถแล้วก็ไปลิงก์อยู่กับสัญญาณไฟส่วนที่เหลือนั้นต้องให้เจ้าที่ตำรวจควบคุมทั้งสิ้น ถ้าไปดูจำนวนเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ใช้ควบคุมสัญญาณไฟในแต่ละวันนะครับแต่ละสถานี จะต้องใช้เจ้าหน้าที่ถึงวันละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก คน นะครับ ซึ่งเข้าเวรเป็นผลัด จะเห็นว่าเราเสียกำลังพลเจ้าที่ในการควบคุมสัญญาณไฟนั้นมีจำนวนมากแทนที่จะนำเจ้าที่ตำรวจนี้มาบังคับใช้กฎหมายถ้าเราติดตั้งสัญญาณไฟจราจรแบบอัตโนมัติ ทีนี้มาดูแผนของกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องการติดตั้งสัญญาณไฟ กรุงเทพมหานครมีแผนที่จะติดตั้งสัญญาณไฟแบบอัตโนมัติในปี หกสิบเจ็ด เนี่ย เจ็ดสิบเจ็ด ทางแยก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้อยทางแยก สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ร้อยทางแยก สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ร้อยทางแยก สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แปดสิบเก้า ทางแยก แต่การติดตั้งนั้นจะเป็นการติดตั้งแบบสัญญาณ Adaptive คือใช้เซ็นเซอร์ฝังซึ่งเป็นวิธีการที่ล้าสมัย ผมอยากจะเสนอท่านประธานไปยังกรุงเทพมหานครว่า ประการแรกช่วยเร่งแผนการปรับสัญญาณไฟให้เป็นอัตโนมัติให้เร็วขึ้นกว่านี้ได้หรือไม่ นายคิดว่ากรุงเทพมหานครน่าจะมีงบประมาณหรือรัฐบาล ถ้าเห็นความสำคัญก็น่าจะจัดสรรงบประมาณให้ได้ ประการที่สองการติดตั้งสัญญาณไฟแบบ Adaptive นั้นเป็น วิธีการที่ล้าสมัยผมอยากจะขอเสนอว่าให้ติดสัญญาณไฟด้วยระบบกล้อง ซี ซี ที วี นะหรือกล้อง เอ ไอ ปัจจุบันนี้ จะสามารถตรวจจับจำนวนรถได้ดีกว่าและจะสามารถตรวจจับรถที่ทำผิดกฎหมายเช่นฝ่าสัญญาณไฟหรือทำผิดกฎหมายในกรณีต่างๆโดยที่จะถอนกำลังเจ้าที่ตำรวจวันละ หนึ่งพัน กว่าคนนั้น มาบังคับใช้กฎหมายหรือมาอำนวยความสะดวกการจราจรในจุดอื่นๆอันนี้อยากจะเสนอผ่านท่านประธานไปยังกรุงเทพมหานครและรัฐบาลได้เห็นถึงปัญหาความเดือดร้อนของคนกรุงเทพมหานครด้วยครับ